ตอนที่คนเรายังไม่ทันตาย แต่สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือ ความเสื่อม ร่างกายอันนี้มันเจ็บ มันแก่ลงทุกวัน ตายก็เป็นการเสียครั้งสุดท้าย เมื่อถึงเวลานั้น ไม่มีอะไรให้หลงเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หามาได้ตอนมีชีวิต แสวงหาอะไรก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป ทุกคนมามือเปล่าก็ต้องกลับไปแบบมือเปล่าๆ สร้างบ้านมาหลังใหญ่ๆ เขาก็ไม่เผาตามไปให้ รถลา ที่ดิน ทรัพย์สินเงินทองในธนาคารต่างๆ อย่าหวังเลยว่าเขาจะให้คืน มีแต่คนที่อยู่นั่นแหละ ที่จะยื้อแย่งกัน นั่นแหละคือสัจธรรม